ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม FIFA 22 ในระบบ PC ปลอดภัยและมีคุณภาพ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ พิเศษสุดๆ ถ้าคุณบอกว่ามาจากช่องเราลดทันที 5% เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปยังมีเกมอื่นอีกนะครับ ทั้ง Slam Dunk PUBG Mobile และอีกหลายเกมเลย คิดจะเติมเกมคิดถึง OverTopup สวัสดีครับ มาลุยกันต่อเลยครับกับ part ที่ 7 ของลุงนุครับ ใน part นี้ครับเรามีเกมสำคัญครับผมที่จะต้องพบกับคอเวนทีครับทีมอันดับที่ 3 ของตารางในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเขามีคะแนนห่างจากเราเพียงแค่ 8 คะแนน และนี่ครับผมสถิติของเบลินตันดีอาร์ครับผมลงสนามไปแล้ว 10 เกมครับ ยิงไป 13 ประตูครับ 5 เกมล่าสุดครับกดไปถึง 3 ประตู และปัจจุบันครับมีทีมที่สามารถหยุดสถิติการชนะรวดของเรา 10 เกมได้แล้วนะครับผมเป็นทางด้านของแบ็คพูครับทีมอันดับสุดท้ายของตาราง ซึ่งเกมออกมาเสมอกันที่ 3-3 ครับโดยแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับได้ประตูนำก่อนจากชลานะครับในนาทีที่ 44 นะครับแล้วก็โดนตีเสมอครับผมจากฮามิลตันครับผมนาทีที่ 55 ก่อนที่จะมาออกนำอีกครั้งครับผมจากล็อตเวลนะครับในนาทีที่ 64 ครับและก็โดนตีเสมออีกครั้งครับผมจากฟิลโจนครับทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ 72 และก็มายิงนำอีกครั้งครับผมประตูที่ 2 นะครับของพี่ชลาแล้วก็เป็นประตูที่ 3 ของทีมครับผมก่อนที่จะมาโดนตีเสมอครับในนาทีที่ 85 จากเยสครับผมทำให้ผลจบด้วยการเสมอ 3-3 ครับหยุดสถิติการชนะรวดของแบล็กเบิร์นโรเวอร์อยู่ที่ 10 เกม ส่วนการฝึกซ้อมระหว่าง 2 สัปดาห์ครับก่อนที่เราจะพบกับโคเวนที่ครับผมก็จะให้เป็นการฝึกซ้อมทั้งหมด 5 วันนะครับผมก็จะเป็นวันเว้นวันสลับกับการปล่อยพักกลับบ้านครับผมเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็วันที่ 15 ครับก่อนที่จะพบกับโคเวนที่เราก็จะปล่อยนักเตะพักอีกครั้ง คือไม่มีการ recovery เลยครับผมส่วนใหญ่จะเป็นการปล่อยพักทั้งหมดเลยผมว่านักเตะน่าจะโอเคมากกว่าที่เราปล่อยให้เขา recovery อยู่ที่แคมป์นะอย่างน้อยได้กลับบ้านครับหาลูกหาเมียแล้วก็ได้ฝึกซ้อมเยอะขึ้นครับทำให้ sharpness เราน่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนักเตะหลายๆคนน่าจะเข้ากับระบบมากขึ้นครับเพราะว่าบางคนที่เล่นมันยังไม่เข้ากับแผนเราเลยรู้สึกเขายัง ไม่เข้าใจแผนการเล่นของทีมเลยครับเห็นมีหนึ่งคอมเมนต์ครับผมบอกว่าพี่ครับซื้อนักเตะไทยเข้ามาในทีมหน่อยครับตอนนี้ครับสเกลได้ส่งนักเตะไทยเข้ามาแล้วนะครับผมคือโจนาธานเข็มดีครับเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 19 ปีครับส่วนสูง6 ฟุต 3 นิ้วนะ overall rating ครับอยู่ที่ 55 ครับผมค่าตัวอยู่ที่ 270,000 ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ 1,000 จริงๆก็น่าสนใจนะครับผมอายุเพียงแค่ 19 เอง ถ้าดึงเข้ามาครับอาจจะเป็นตัวสำรองที่เราปล่อยให้ทีมอื่นยืมได้นะโอเคเป็นตัวอนาคตได้ครับตัวนี้อนาคตนะครับอาจจะมายืนคู่กับคาลัมดอยก็ได้ครับใครจะไปรู้ ตอนนี้ครับผมแบล็กเบิร์นโรเวอร์ของเราครับผ่านไป 11 เกมยิงไปทั้งหมด 32 ประตูครับผมทางด้านของโคเวนที่ครับเพิ่งยิงไปเพียงแค่ 8 ประตูครับผมจาก 11 เกม เฮ้ยเรายิงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่คือ <laughs> โคเวนที่เนี่ยยิงแค่ 8 ประตูจาก 11 เกม แต่มันอยู่อันดับที่ 3 เลยนะ นี่ครับเกมนี้ครับเตะที่อีวูดปาร์คครับรังเหย้าของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับผมจ่าฝูงของเดอะแชมเปี้ยนชิพในปัจจุบัน นักเตะที่น่าจับตามองในเกมนี้ครับเป็นเบลิตันดีอาร์ตครับผมดาวซันโวของเดอะแชมเปี้ยนชิพครับที่ 13 ประตูครับและหลังจากเกมที่แล้วครับที่เราสะดุดครับเสมอกับแบ็คพูไป 3-3 ครับ ทำให้ตอนนี้ครับไม่รู้ว่าฟอร์มของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่าครับลุงนุก็ดูหน้าครับเครียด เครียดจริงครับผมกลัวว่าฟอร์มจะตกว่ะ มาเช็ค line up ของเจ้าบ้านกันหน่อยครับผมก็มาในระบบ 4-3-3 แบบ holding เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูยังเป็นคามินสกี้นะครับผมกัปตันทีมเป็นเรนิฮานนัดนี้ครับ 11 ตัวจริงครับ full team เลยครับผมเพราะว่าได้พักถึง 2 สัปดาห์ เป็นชุดที่ดีที่สุดครับและเป็นชุดที่ถือว่า น่าจะเป็นกำลังหลักครับผมที่จะพาทีมเลื่อนชั้นในฤดูกาลนี้ครับส่วนทางด้านของโคเวนที่ครับไม่รู้จักใครเลยนะ ดูแผนการเล่นเขาหน่อยครับมาในระบบอะไรแผนการเล่นของโคเวนที่ครับผมมาในระบบ 5-2-1-2 นะครับโอ้โหจริงๆว่ะเน้นเกมรับกันจริงๆครับเล่นหลัง 5 แทบทุกทีมเลย เกชลาเล่นที่กาบี้ครับไม่ใช่ครับผมเป็นกิโชเวียกรอดเวลแทงต่อพิกเกอริงโอเคไปแล้วครับผมไปแล้วครับพอตเตอร์ยกเข้ามาแล้วเป็นซ้ายลูกอุ้ยไม่ได้เหมือนจะได้ครับผมแล้วเคลียร์ออกมากาบี้ มาแล้ว เล่นต่อที่เบนตันดีอาร์ตโยกเข้าซ้ายไม่ได้ แน่นเลย เฮ้ยดีอาร์ตชี้มาแล้วดีอาร์ต มีตัวดึงให้ดีอาร์ตมาสุดเส้นดีอาร์ตสุดเส้นครับสุดเส้นกาบี้รอแล้วกาบี้ซัดติดแล้วมองโอ้โหรถเบล ดูครับจังหวะขึ้นโอ้โห กดไม่ลงครับบอลข้ามคาน มาแล้วอู้จอดริมเส้นครับจอดริมเส้นแล้วอุ้ยมา พิกเกอร์นี่ไงกามินสกี้ สวย แล้วจะสวนครับ แล้วชี้แล้วไปก็เป็นต้นโอ้โหเอาจานฟาวครับโอ้โหกระขาเฉย อุ้ยมาได้ด้วยแล้วยังไง แล้วได้ครับฟิวโจนไม่ได้แล้วโอ้โหฟิวโจน เหลี่ยมเหมือนจะดีเดี๋ยวอุ้ยแทงหาย ชาหายแล้วโอเคโอ้ แล้วออกบอลยาวเลยครับเล่นที่พอตเตอร์ตั้งที่พิกเกอริงก่อนโอเคง่ายๆ พลิกครับ พลิกแล้วมาที่ดีอาร์ตพาขึ้นมาเอง ดีอาร์ตรอเพื่อนขยับเห็นแล้วไปต่อสวยมากดีอาร์ตจับหนึ่งแล้วซัดแล้วเรียบร้อยโอ้โห นาทีที่ 33 ครับประตูขึ้นนำแล้วเป็น 1-2 กับลอตเวลครับเบนตันดีอาร์แล้วซัดหักคอเข้าไป
Certainly no stopping that.
โอ้โหเขา pressing ดีขึ้นเยอะเลยครับตั้งแต่ปรับเป็น
That's a great goal.
55 แล้วดูจังหวะกดติดใส่ก้อยครับเสียบมุมอยู่ดี ฟิกเกอริง เล่น พอตเตอร์รอก่อนสวยครับ เห็นขวาสุดไปแล้วครับวางมาที่พี่ชลา ชลาเล่นได้ชลารอ กาบี้ ไม่มีใครเข้ากาบี้ซัดด้วยขวาแล้ว เซฟครับผมมอ อ่านมูลี่ได้ไหม <laughs> ดูครับจังหวะเป็นกาบี้ครับซัดเต็มข้อด้วยขวา แต่ยังเป็นมือบนของมอครับผม มาครับกีโชเวียกวิ่งมากีโชเวียกบอกพี่เองนักเลงพอแล้วโอ้โห
Well, what a save that is. He was so alert there.
ยังเซฟได้ ดูครับกีโชเวียครับโอ้ heading ดีจัดแล้วดูได้สะบัดเสาสองครับผมแต่มอยังเห็นแล้วเซฟเต็มมือ เตะมุมอีกครั้ง รอบนี้เป็นทางด้านของเบงตันดิอาร์ตบอกย้อนไปหวดเลยแล้วโอ้โหไม่ได้ครับผมได้จุดโทษครับเกิดอะไรขึ้น กรรมการบอกไม่รู้กูเป่าไว้ก่อน <laughs> ดูภาพช้ากันหน่อยครับเหมือนเป็นจังหวะฟิลโจน โอ้โหเตะอัดมือตัวเองครับผมเซนเตอร์ ครับจุดโทษโดยเบนตันดิอาร์ต มารู้แล้วจะเล่นไงดีแล้วมันรู้มากโอ้โห ตอนนี้นาทีที่45ทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครับจบครึ่งแรก 1-0 อย่างนี้ยังไหวอยู่ ระวังนั่นไงปุ๊บเข้ามาแล้วครับผมนาทีบาป อุ้ย โอเคมันไม่เปิดอย่างนี้ก็เสร็จดิไม่เปิดอย่างนี้ก็เสร็จอู้กองครับผม ยังเบ้ยังล่วงอ่ะแล้วจบครึ่งแรกครับ กองจับมาที่ดีอาร์ตครับผมมีโอกาส3ครั้งในช่วงครึ่งแรกครับได้มา1ประตู
Well, it was certainly a good first 45 minutes for the lad.
จุดโทษไม่เข้าอีกแล้วครับ
Obviously, he got his goal.
ดึงเข้ากลาง สวยมากมาที่พอตเตอร์ รอเพื่อนขยับแล้วต่อโอ้โหดูการขึ้นเกมรถเวลเห็น กาบี้เอ้ยเห็นขวาสุดมาแล้ว แล้ว ย้อยๆกลับมาตรงกลางกาบี้ไม่ได้ครับโอ้โหแล้วเล่นได้อยู่สวยครับกาบี้เก็บได้มาแล้วเฮ้ยเห็นช่องนั้นแล้วเป็น ตั้งใหม่ มาอีกแล้วครับบอลกับเท้าบอลกับเท้าเห็นช่องนั้นเป็นตันนีอาร์ต แน่นว่ะเอ้าอย่างนี้พอตเตอร์ขอเสาแรกติดบล็อก ได้อยู่บอลมาที่ กีเวียกแล้วเป็นล็อตเวลได้เต็มโค้ ดูครับจังหวะกดขวาครับผมของล็อตเวล ในมุมครับกีโชเวียกไม่ใช่ครับผมเป็นเบนตันนีอาร์ตดีอาร์ตขอเองได้ไหมสะบัดแล้วตีโอ้โห ดูครับจังหวะเปิดของกาบี้ครับแล้วเป็นเบลลิงตันดีอาร์ครับได้สะบัดบอลย้อยจะเสียบคานโอ้โห อีกครั้งครับรอบนี้ขอเป็นฟิลโจนบ้าง ฟิลโจนบอกพี่ขอเองน้องพี่ขอเองน้องพี่ขอเองน้องไม่ได้ครับพี่แล้วแลนฮานตีเสียบอีกแล้ว
Well, that should have been a goal.
ดูขวาของรานีฮานโอ้โหยืนตำแหน่งดีจัดมอ ได้อยู่กาบี้แล้วมาเองครับรถเบลมาเองแล้วยกนิ่มๆเบลลิงตันดีอาร์ตบอลเล่ด้วยซ้ายไม่ได้ครับ อ้าวแฮนด์บอลคนเดิมปะเนี่ย
Challenge free kick.
<laughs> คนเดิมครับผมดาโบ แฮนด์บอล2ครั้งใน1เกมครับดูจังอะ
Here it is now.
โทษอีกครั้งครับรอบนี้ ยังไงครับผมดีอาร์ตมึงจะเป็นคนเดียวที่ยิง2ครั้งไม่ได้วะ ไม่มั่นใจมึงแล้วมาลองคนนี้ครับผมกีโชเวียก ขอแบบเน้นๆเต็มข้อเลยได้ไหม เน้นๆเต็มข้อของกีโชเวียกแล้วเรียบร้อยครับผม2-0ครับจากลูกจุดโทษครั้งที่2ของเกม
Another look.
ยังงงครับผมที่ได้จุดโทษลูกที่ 2
Get him to dive one way before placing it into the
กีโชเวียกมาที่กาบี้พิงก่อนไม่มีใคร ชลาตัดเข้าในครับชลาอุ้ยดึงมาที่อย่างนี้ชลาด้วยซ้ายโอ้โห จังหวะมันวิ่งฉีกแผงหลังพอดีครับดูดิมันมีตัวดึงไปครับแล้วชลาออกมาซ้ายหักคอ สบายผมบอกเลยเพชรอย่างนี้ผมแกะสบายมาเองครับกีชูเยกแล้วช่องล่างไปดีครับเบนตันดีอาร์ตมาเอง แล้วเห็นชลาจับอู้เฟอร์ทัสไม่ดีครับเอ้าแล้วอย่างนี้ดีอาร์ต ขึ้นประตู ผมบอกเลยครับเรื่อง pressing ผมนี่ยาก มาดิ ไป บอลมาที่อุ้ยระวัง สมาธิก่อนสมาธิอย่าเพิ่งคุยนุอุ้ยมาแล้วมันกูว่าแล้วแล้วเจ้าเลยอุ้ย เรายืนบีบตรงกลางเยอะมากครับผม มันถ่ายออกมาเรื่อยๆสุดท้ายหลุดครับ ดูจังหวะขึ้นมาของเขาครับผมมาเรื่อยๆ frame rate เริ่มตกครับแล้วดูกระตุกแล้วซัดด้วยขวา โอ้ยทำไมอยู่ดี frame rate ตกวะดูครับจังหวะ frame rate ตกครับผมกระตุกกระตุกแล้วเข้าประตูไป กลิ้งไม่ได้วะ โอ้ผมสับสนกรรมการเนี่ยผมว่าอยู่ทำไมมัน ที่มันจะเยอะกว่าเราได้ไง โอเคชลาครับ ชลาพาทัวร์แล้วมีใครไหมมีด้วยแล้วเป็นซ้ายเรียบร้อยเลวิสพอตเตอร์ ยิงทิ้งห่างอีกครั้งครับผมเป็นซ้ายของเลวิสพอตเตอร์นาทีที่81ดูครับจังหวะชลากระตุกอีกแล้วครับชลากระตุกครับชลากระตุกมาแล้วโยกแบบกระตุกกระตุกกระตุกมาแล้วด้วยซ้ายแบบกระตุกกระตุกครับผม ครับพี่ให้แล้วแล้วเบิ้ลต่อชลาสุดเส้นผมบอกเลยชลา ฉลาดสุดเส้นสุดเส้นสุดเส้นแล้ว cut back มาอู้ติด แล้วได้ไหมไม่ได้ว่ะจะโดนสวนจะโดนสวนโอ้พิกลิงไม่ได้เหมือนกันแล้วอุ้ย turn สวย กลับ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  โอเคเลยนี่ฮานสบายครับ พิกลิงมา ดวลกับบิสเวลบิสเวลบิสเวล โอ้ยยังได้อยู่ โอเคแล้วมึงอะเสียประตูเพราะมึงแหละมาแล้วครับผมพิกลิงอู้แล้วซ้ายโล่งๆโอ้โห จบเกมครับผมแบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านชนะคอเวนที่3-1ครับได้จุดโทษ2ครั้งนะครับเกมนี้แต่ยิงเข้าเพียงแค่ครั้งเดียวผมอาจจะต้องเปลี่ยนตัวยิงฟรีคิกว่ะลองใช้เป็นกีโชเวียกดูเก๋าสุดในทีมแล้วอะ นี่ครับเบรนตันดีอาร์ครับมีโอกาส6ครั้งได้แค่1ประตูโหโอกาสเยอะมากครับใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยว่ะเกมนี้ หลังจากแข่งจบครับผมก็เริ่มมีรายงานจาก scout เข้ามาแล้วนะครับผมนี่ก็คือนักเตะส่วนหนึ่งนะครับที่ทุกคนแนะนำกันเข้ามาก็เป็นนักเตะที่ใครแนะนำกันเข้ามาก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผมไปดูกันมี4คนนะคนแรกครับผมนี่ครับริกกี้เจสโจนครับผมตัวนี้เป็นกองหน้าวัย18ปีนะครับของปีเตอร์โบโลโดยที่ overall rating ครับผมอยู่ที่61นะครับผมแต่ที่น่าสนใจครับคือตรงนี้ครับผม showing great potential ครับผมคือสามารถพัฒนาได้สูงครับสำหรับ potential ของเขาแต่ผมขอเก็บไว้แค่ใน scout นะยังไม่เอาไปเข้า list ปนกับตัวที่ผมอยากได้คนที่2ครับเป็นทางด้านของลุคโทมัสครับผมแบ็กซ้ายวัย20ปีครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับตัวนี้ overall rating อยู่ที่73ไอ้เหี้ยมามึงเป็นตัวจริงแทนพิกเกอร์ลิงผมได้เลยนะแต่ไม่เอาอ่ะตัวนี้น่าสนใจนะเก็บไว้ครับเผื่ออนาคตแบ็กซ้ายเราขาดแคลนครับตัวนี้จะเป็นเป้าหมายแรกๆของเราคนที่3ครับผมเคโกะฟูรุฮาชิครับตัวนี้เป็นกองหน้านะครับผมวัย26ปีของเซลติกครับผมคนที่4เป็นทางด้านของอิบราฮิมาคามาล่าครับผมไม่รู้ผมอ่านชื่อมันถูกหรือเปล่านะตัวนี้ครับ overall rating อยู่ที่68นะครับผมอายุ22ปีราคาค่าตัวอยู่ที่2 ล้าน 6นะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่6ล้านครับเอาจริงๆตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจครับผมสนใจเพียงแค่อย่างเดียวครับผมคือนี่ครับทรงผมมัน ไอ้เหี้ยยืมมากวาดบ้านได้ปะเนี่ย และคือตอนนี้ครับฝ่ายจัดมันเล่นผมอีกแล้วครับมีเวลาพักเพียงแค่2วันครับผมซึ่งผมใส่เป็นทางด้านของ Recovery ครับแล้วก็ปล่อยกลับบ้านครับก่อนที่จะออกไปเยือน QPR ครับผม Queen's Park Rangers แล้วก็มีเวลาพักอีกเพียงแค่3วันครับโอ้โห ก่อนที่เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Reading ครับผมทีมในโซนหัวตารางด้วยกันครับ เหมือนโดนแกล้งและหลังจากนั้นครับผมก็จะมีเวลาพักถึง6วันเลยนะและผมก็ใส่เป็นการ training 2วันนะครับผมว่า3วันมันดูเยอะไป แล้วก็เป็นการพัก2วันนะครับผมปล่อยนักเตะกลับบ้าน2วันเลยครับผมก่อนที่เราจะต้องออกไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้ครับผมทีมของ เวนลูนี่ครับ scout ที่เราส่งให้ไปแอเวอรี่โค้ดครับผมได้ส่งข้อมูลนักเตะมาแล้วครับผมมีทั้งหมด 5 คน ซึ่งแต่ละคนครับ potential โอ้โหต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากครับ potential สูงสุดอยู่ที่ 88 เองนะ แล้วเป็นนักเตะทางด้านน่าจะเป็นแบ็กซ้ายครับ เอาจริงๆที่ผมต้องการคือเซนเตอร์ฮาร์ฟครับผม ผมขอเซนเตอร์ฮาร์ฟแล้วไอเนี่ยหลงมายังไงครับ ไอสองคนเนี่ยหลงมายังไงครับผมเล่นกองหน้ากับปีกแล้วก็ตรงกลาง โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยว่าส่งไปรอบนี้ โอเค งั้นขอปฏิเสธทั้งหมดเลยแล้วกัน ไม่เอาครับชุดนี้ไปหามาใหม่ เกมนี้ครับเตะตอนกลางคืนครับผม เตะที่สนามกิยานปินฟอร์เดชั่นครับผม หรือแปลเป็นไทยคือมูลนิธิของเจ้าชายกิยาน อันนี้คือสนามจริงๆของ QPR ป่ะวะ และนี่ครับผมนักเตะของเราครับเดินลงสนามแล้วครับกล้องชอบจับที่เบลลิงตันดีอาร์มากๆตอนนี้ กดไปแล้ว 14 ประตูครับผม และนี่ครับทาวิทครับเกมนี้ได้โอกาสลงเป็น 11 ตัวจริงครับ ตัวนี้จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอนาคตของผมเลยนะ
For one of the central midfielders
line up ของเจ้าบ้านครับผมมาในระบบ 5-2-1-2 ครับ เน้นเกมรับอีกทีมหนึ่งแล้ว เจอเราเนี่ย ทีมไหนเจอเราแล้วเล่นเกมรับอย่างนี้โดนผมเจาะกระจายเลยนะ ซึ่งมาดูครับ QPR จะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า และทางด้านของ Blackburn Rovers ครับผมก็เหมือนเดิมครับผมมาในระบบ 4-3-3 แบบ Holding ครับ เกมนี้มีการเปลี่ยนตัวเพียงไม่กี่ตำแหน่งนะ ระบบก็เหมือนเดิมครับผมกราฟิกก็เหมือนเดิมเหมือนกัน พิกลิงพาขึ้นมาแล้ว พาขึ้นมา เพื่อนชี้แล้วแทงมาดิอู้พิกลิงโอ้โห ไม่แทงช่องล่างไปแทงช่องบน และนี่ครับโอ้โห top score ทีมครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์กดไปถึง 35 ประตูรองด้วยฟูแลม โอเค อุ้ยอู้มาเกรดวลกับเอ็นยัมเบ้ครับเอ็นยัมเบ้ยังได้ลงสนามต่อเนื่อง ผมต้องการปั้นเอ็นยัมเบ้ว่ะ เพราะว่าซีฟุกเดี๋ยวหมดสัญญายืมตัวก็คงไปแล้ว คงไม่ได้อยู่ต่อแล้วทาวิทสวยครับโอ้โหนึกว่าเสียบอล ทางด้านของเจ้าบ้านได้เปิดก่อนแล้วยังไงครับเล่นได้ทาวิททำดีแล้วโอ้โหให้กาบี้ไปแย่งโมงเราเบลมา โอเคเฮ้ยระวังระวังแทงมาสวยแล้วโอ้โหคามินสกี้
Well, what a save.
ไม่ล้ำ ด้วย
So alert there.
ดูครับจังหวะมาได้ยังไงครับโอ้โหชูมือกันเต็มแล้วคามินสกี้เซฟ โอเคมันก็เข้ากลางจนได้ครับอุ้ยระวังเฮ้ยที่เปิดแล้วติซัดอีกแล้วคามินสกี้เซฟ สองจังหวะติดๆครับคามินสกี้ดูจังหวะซัดด้วยขวาครับโอ้โหเต็มข้อครับกองหน้าของเขาแล้วเซฟของคามินสกี้ แล้วไปดิครับโดรันมาแล้วตัว โดรันจี้แล้วกระชากเข้าขวากระชากมาแล้วกระชากสุดเส้นแล้วยกมาอย่างนี้ได้บอลเล่รถเบลจานแฮนด์บอล จานบอกไม่แฮนด์ผมเล่นต่อโอเคแล้ว ยังไงเสียแฮนด์บอลโอ้โห โอเคอุ้ยแล้วเขาขึ้นทางริมเส้นครับเกร โดนกับเอ็นยัมเบ้มาดิท้า speed เหรอ
Forward effectively.
ท้า speed เหรอโอ้โหเหนือเลยแล้วกาบี้มาเล่นสั้นใกล้ๆครับลอตเวล ไม่มีใครขยับลอตเวลพามาข้างๆก่อน เห็นครับพอตเตอร์ล้ำไหมไม่รู้พอตเตอร์มาก่อนแล้วพอตเตอร์ซัดเสาแรกเลยไม่ล้ำด้วย ได้ผู้เตะมุมครับผม
With that challenge.
ไปครับ ไปครับ
Well, it's amazing how fans can be so blinkered with their views.
ไปครับ ไปครับพิก เกอริ งพามาเองพิกเกอริง
They're going mad here.
เริ่มบอลไม่เชื่องเท้าแล้วให้กาบี้ก่อน ช้าไปโอ้โหช้ามาก โอเคกาบี้ ไม่มีเอามาดิพื้นที่เปิดงี้ โดลัน แล้วเป็นลอตเวลด้วยเซยโอ้โห
For a save.
กดไม่ลงเนี่ยที่ผมบอกครับถ้ามันเป็นเท้าซ้ายมันน่าจะถนัดกว่านี้นี่มันเป็น แต่เท้าขวาเราต้องยิงซ้ายครับอุ้ยนึกว่าปัด ต้องตั้งใหม่เลยโอเคได้อยู่แล้วจบครึ่งแรกครับ
The referee blows his whistle.
เกมรับเขาบีบดีว่ะ
A tense contest so far.
ไม่คิดว่า QPR จะเล่นเกมรับดีขนาดนี้ครับเจาะแทบไม่ได้เลยครับหาโอกาสยิงไกลพอได้อยู่แต่ก็ยังไม่ผ่านประตู
Been below their best today.
และเหมือนกันครับผมฝั่งนู้นก็มีโอกาสยิงครับแต่ก็ยังไม่ผ่านคามินสกี้ของเรา
It's worked well.
มาเล่นที่โดรันพาขึ้นมาครับเฮ้ยเห็นช่องแล้วอู้เนี่ยมันมีคนเดียวเลยครับที่จ่ายอย่างนี้ได้คือกาบี้
Find out exactly what.
เหมือนง่ายนะแต่คนอื่นทำไม่ได้เลยครับมีกาบี้จ่ายงั้นได้คนเดียว มาที่ลอตเวลครับลอตเวล มองเพื่อนอู้กาบี้ครับเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นฟอร์มตกเหรอ
That should have been a
อยู่ดีกาบี้ก็จับบอลแป๊กตลอดเลยครับผม เกรออกมา โอเคทาวิท ไอ้หนุ่มโอ้โหแล้วมาแล้วเป็นคามินสกี้โอ้อ่านดี โอเคค่อยๆค่อยๆเขามีตัววิ่งอู้ยมาดิครับ มาเอ็นยัมเบ้ขับปีนหน่อยกัดฟัน ได้อยู่เกรโดดอุ้ย มีพูดเหมือนกันว่าโอ้ยแล้ว ตั้งไงโอ้โห ชนไม่เข้าครับแข็งโป๊กเลย
Take another look.
ดูจังหวะนี้
He's got
นี่ครับฟันแก๊กตอนแรกมันยืนพิงดูครับฟันแก๊กพยายาม เบียดไม่เข้าสุดท้ายโดนครับ เกมนี้กาบี้เล่นไม่ออกครับผมทำให้ดูแล้วเกมลุกมันดูแบบ ติดขัดยังไงไม่รู้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ทำการเปลี่ยนตัวครับผมพักกาบี้ครับแล้วส่งเอามัตสึโมโตะลงมาครับเกมนี้กาบี้แบบตื้อไปเลยครับเล่นไม่ดีเลย โอเคทวิตมา มัตสึโมโตะ ชี้ยังอ่ะชี้แล้วไปสิครับจับบอลไม่ดีเอาได้อยู่ดีอัดไป แล้วโอ้โหมีตัวซ้อนกำลังจะง้าง
Stonewall him.
ทวิตเล่นได้สวยครับมัตสึโมโตะเห็น ให้ก่อน มานะครับพอตเตอร์โยกแล้วเป็นลอตเวลไม่ได้
Dealt with that ball played in
ทวิตเล่นได้ครับแล้วเอ้าโอเคยังได้ที่
Not to be advised.
เห็น เอาเจ็บด้วยไปช่องบนนั่นแหละไปครับพอตเตอร์พลิกแล้วโอ้โหไม่ได้ ได้อยู่มีใครมาไหมแล้วเป็นทาวิตตรงตัวโอ้โห ทำไมคู่นี้มันยืนแปลกๆวะปกติก็ยืนกันดีนะแล้วมาแล้วครับผมจนว่าบาดเจ็บจะครบแล้วยังมีเวลาไปครับไปครับเกมสวนแล้วจบเกมครับโอ้โห QPR ครับผมยัดเยียดความปาชัยให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เป็นทีมแรกครับ
But that's not what we saw today.
หยุดสถิติไร้พ่าย 11 เกมครับผม
They didn't switch the play quick in display.
เจาะไม่เข้าอ่ะเกมนี้เราเจาะไม่ได้เลยครับเอาจริงๆพยายามเจาะพยายามยิงแล้วคืออย่างหนึ่งที่หายไปครับผมลูกแทงทะลุช่องลูกจ่ายบอล killer pass ของกาบี้ครับเกมนี้กาบี้ผมเหมือนแบบเหนื่อยครับผมไม่ไหวน่าจะลงเยอะครับผมน่าจะล้า สุดท้ายครับความพ่ายแพ้ในเกมแรกของฤดูกาลก็มาถึงครับผมและคนที่ยัดเยียดให้เราก็เป็น QPR ครับ Queen Park Ranger ตอนนี้เขาเลื่อนขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 เลยนะครับผมส่วนของเราครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับยังเป็นจ่าฝูงนะ มันก็จะ fail หน่อยๆแหละถึงยังไงก็ ยังเป็นจ่าฝูงครับแพ้มันก็ fail ครับผมแต่นี่แหละคือรสชาติของการแข่งขันครับและตอนนี้ครับ top scorer ของลีกครับก็ยังเป็นเบลลิงตันดีอาร์ตนะครับอยู่ที่14 ประตูครับกับ 12 เกมแต่อันดับที่2ครับผมอย่างปีโลครับตอนนี้ก็ยิงถึง9ประตูแล้วนะห่างจากเราไม่มากครับผมประมาณ5ประตูอันดับที่3เป็นสตานิลัสครับผมของบอลสมัตยิงไป8ประตูจาก13เกม เอาจริงๆผมว่าดาซันโบแม่งก็สูสีนะแล้วผมเสียวมากเลยอะล่าสุดครับผมนัดที่เจอกับ QPR เบลลิงตันดีอาร์ตเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บครับสุดท้ายยังไม่มีจดหมายจากทางแพทย์เข้ามาก็ยังถือว่าโชคดีครับที่ไม่ได้เจ็บอะไรหนักและเป็นยังไงครับผมสนุกกันไหมครับผมกับ part นี้ก็เหมือนเดิมครับผมถ้าชอบนะก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของลุงนุของเราครับคลิปของเราครับลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์ครับเวลา 4:30 นและเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ